เนี่ยไข่หนึ่ง
นี่พี่น้องไข่หนึ่งไม่ไหม้เลยพี่น้องเอ้ยเห็ดเพราะเห็ดเพราะครับกลางแดดแท้ๆครับพี่น้อง
โอ้ยอ่อนอ่อนอ่อน
นี่อ่อนๆนี่แหละหาเบิ่ง
เนั่น
แห้งบ่ได้ครับโอ้นี่อ่อนๆพี่น้องสมีแล้วพอดีครับ เฮ้ย เบื่อกันสองมืออยู่กับมือ เออนี่มือนี่ครับมีมือที่สามบักซาดเน่าครับนี่เป็นแต่ใจแต่พี่น้อง เฮ้ย ปวดโอ้โห
เฮ็ด
สบายพี่น้องเอ้ย กาจ่าอยู่ขาวอากลาก สวัสดีครับสวัสดีช่วงสีเที่ยงๆครับพี่น้อง เอามื้อนี้ครับมารอเบิ้งให้เบิ้งหน้าเบิ้งสวนเด้อพี่น้องได้แต่ว่าสวนเพิ่นหน้าเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ย มาหารอเบิ้งโคกเบิ้งเราครับมามีเห็ด ก็ได้ไปแกงครับมาเห็ดตะปอเห็ดตะปอเห็ดแซ่บไปแล้วพี่น้องเอ้ยเอามาพ่อแม่มาสินครับพี่น้องมื้อนี้มาสาวหนึ่งหนึ่งเบ้าครับพี่น้องมาให้มาหน้า
สองตายาย
ก็ได้ส่วนทีมงานครับ
จ้าแม่น้องน้องกินจ้ะมัน
สวัสดีครับ
สิมาเอาอัน
สวัสดีไปนี่
สวัสดีจ้ารอบสองแล้ว
โอ เค
ว่าสิมาเอาหน่อไม้ ก็เลยเห็นเข้าเจ้าขัว
บัวเห็ดพอ
เห็ดผัวอยู่โน่นผุ่น
อู้โคกพี่น้อง
มันแต่สิไปหาเพิ่นกัน เนี่ยไข่หนึ่ง
นี่พี่น้องไข่หนึ่งไม่ไหม้เลยพี่น้องเอ้ยเห็ดเพราะเห็ดเพราะครับกลางแดดแท้ๆครับพี่น้องฮ้อนก็ฮ้อนครับลงไปนี่พี่น้อง
นั่นไว้มาอะไร
หามันไปเรื่อยๆเนี่ยขาวๆนี่ ดอกหน่อยเมื่อแม่ก้อนหิน
หัวน้ำจังสี่ล่ะพี่น้อง
เอาคั่วไปเรื่อยๆครับ
ไปเรื่อยๆค่ะหาพอ
หาพ่อ หากินยากอยู่ดีพี่น้องเห็ดเพราะบ้านเฮาครับเห็ดเพราะเว้น
ฝ่าห้อง
เห็ดเพาะธรรมดาแต่ว่าเป็นเห็ดเพาะหนังพุ่นเด้พี่น้องครับหรือว่าเห็ดเพาะภาพยนตร์ครับ ฮะรอเบิ่งเรื่อยๆ เชื่อหยัง
บ่แม่น
ไปต้องขาดดิ
แม่น
เย่ น้ำมันตด พี่น้อง
แม่นต้น หน่อยได้หน่อยดี โอ้ยอ่อนมันอ่อน
นี่ละอ่อนๆนี่แหละหาเบิ่ง
เอ๊ะเคลียร์เบิ่งอีกกันนะ
หามีตัวไง
เฮ้ยว่าโตจัง
โอ้อ่อนพี่น้องเอ้ย
นั่น
มีปะมีปะ
บ่แม่น
โอ้ย พี่น้องกัน
ไข่หนึ่ง
นี่โอ้เห็ดพอนั่นตัวนี้เป็นคนๆก็เห็ดพอยังก็
มันก็บ่แม่น โอ้ยกัน
นั่นดิ
เห็ดเพาะไฟนี่ล่ะ
เอ้ยนั่นน่ะสมีละแซ่บ
เห็ดเพาะขนนี่ล่ะ
เห็ดพอคนติเมื่อมือกาแขะ ใส่งานดี
ข่อยเอาถุงมือมาอยู่เด้ปุ้ยแต่ว่าข่อย
บ่มีเวลาใส่
แม่น วางซั่นล่ะ
นะมือกาแขะครับพี่น้อง มันนี่บ่มีสอดบ่มีพังเพราะว่ามันบ่มีขายครับพี่น้องนิ้วห่างคือห่างไปเลยพี่คือพี่ไปเลยบ่มีอะไรครับรุ่นนี้บ่ต้องห่วงพี่น้องมันแดด
บ่มีไข่ นี่พี่น้อง นี่ไข่หน่อย
เงากล่องยังน้อยครับเพราะมันแดด
ติ
นั่นดี หากหญ้า ว่าแมน
ไข่น้อย
หญ้าไว้
ไข่น้อยมัน ไข่น้อยมันนั่น
เอาไว้ซื้อนมมันกิน
ฝนเสือลงมามันก็ใหญ่ดอก
แมน นะการหาอยู่หากินครับของคนอิสานครับพี่น้องนิ้วกายแขคือเก่าแล้วครับ สู่ต่อไปชีวิตของเฮาครับพี่น้อง
อ่อนๆ
บ่หาก็บ่ได้กินครับกิโลนึงก็600 700 800 พุ่นเด้อพี่น้องครับ
เอาเบิ่งให้ข่อยแหน่ข่อยได้หลายไข่แล้วเด้ ไปสิพ่อปนแล้วเด้ปนกับปนได้
เริ่มไล่ไปเรื่อยๆแล้วพี่น้องแม่นแกงก็แกงได้ซั่นนี่ ใส่น้ำเลี้ยวขาเลี้ยวไปเทศหอดค้างถึงหน้าก็ได้พี่น้อง
ยัง
อาจัดไปครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเด้อพี่น้องหนึ่งสาวหนึ่งบ่าวครับพี่น้องมาตรงไห้ตรงหน้าครับมาหาเลาะเบิ่งหามีเห็ดเพาะเห็ดเพาะครับพี่น้องว่าได้แกงได้อ้อมได้ปนใส่แมงดาปนใส่ มอแมนหัวหญ้า ปนใส่แมงดาก็แซ่บครับพี่น้อง
แมงดาเฮากับ
ลวกผัก
หาโอ๊ย
โอ้นั่นเด้
นั่น
โอ้นพี่น้องโอ้วันบุญ80,000พอหน่อยเดียวพี่น้องเลย
ไปกับฟ้าวเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อกำลังใจครับพี่น้อง ฝากพี่น้อง
มันบ่ทันแตกเลยปุ๋ยมันหยังติฝนลิงอยู่ตอนนี้
น้องฝนเล็ง
แม่น
ถ้าแม่นฝนเศร้าเล็งนี่สีแห้งมันสิดัน
แม่น
ออกมาอุยุอาญาแตงมุยุมาญาอู้แต่มันยังแต่พี่น้องไปแห้งบ่ได้ครับโอ้นี่นี่
นั่น
อ่อนๆพี่น้องสมีแล้วพอดีครับ
พอนะ
โอ้ผักพยนต์
บ่ให้ข่อยใส่นิ้วสิว่าไปใส่
ดุดดีเลย อันนั้น
คันเอานิ้วจุดพดพอจักกัน จะเป็นจังใด
ฮะ หวานหมูหน่อยพี่น้องเลย
เอาเสียมก็จังพอ
แน่นดีพี่น้อง ปั๊บ
มันบ่คือท่า ภูเขา
แม่นตั้งเพิ่นมันหลายเอาซ่อนไปขูดแล้วน้ำโศกหอกโศกหินก็ได้หลายพี่น้องเอ้ย
ทางภูเขาคน แม่น
บ้านเฮาถือว่าได้ซ้ำนี่ก็ซื้อว่าสุดยอดแล้วพี่น้อง
มันสิขึ้นอยู่น้ำกกกัน
แม่นกกสาดกกยางหน้าไปจังซั่นล่ะพี่น้อง
กกสัตว์ กกสัตว์
พี่น้อง
ไข่หนึ่ง
มันคืออะไรมันคือเห็ดเปราะครับ
เห็ดพอ
หาต่อ
หาเห็ดพอ สิพออยู่ เรื่อยๆนี่
เพียพี่น้องโอ้
ไข่เลย
แดดพี่น้องเอ้ยพี่น้องเงากล้อง
มีสอง น้องก็ไปทางพุ่นตัวเนาะ
นี่ละหยิบขึ้นมาเลยนั่น นั่น
ไข่ไง
ปูน เอา ตัดนี่พี่น้อง
นี่
จีฟ้าเมื่อไอ้มืดมาแล้วพี่น้องเอ้ย
ใช่
ปูน เหรียญเอ็นนี่
ไม่เห็น ไม่แหลมโอ้นี่ดิ
ใช่
นี่
โอ้คือไงเลยพี่น้องว่ามันไข่เป็ดน่ะ
มันอยู่สูง
อยู่สูงตัวนี้ มันยานตกวะเนี่ย ว่าแม่นอยากไหม นั่นดี
หน่อย
ตายแล้วแต่หึงเน่าแล้ว นี่มันอยู่สูงกว่านี้ก็มี
อยู่สูงโอ้ย
เฮ้ย
นะ
นะมันก็แม่พี่น้องโอ้สองไข่
นี่แค่นี้
นี่วะ
ไปเขี่ยคือเก่าแล้วนี่ มือบ่หมันดิ
เสียงมาได้ นั่นหนักไหม
เนี่ย
เฮ้ย
มันที่ตัวบ่ได้ตัว
กินสูงใจเบ้อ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 กัน
อย่าเว้าแฮงไหล
หาข้ากับพยานพี่น้องมาเลย เอาละครับหาข้ากับพยาน หาข้าบาท
บ่มีจอย
มันมีตัวโอ้ย อ๋อ
บ่มีจอย
นี่คือพระเตเตอร์พี่น้อง อ๋อ โอ้ยหมุนมาแล้วพี่ หาค่าบาท อ๋อสมไว้ป้าด
อยู่สองคนก็ญาติกัน อะไรเงียบเลย
ป้า ด บักนี่คุ้มค่าคุ้มราคาครับพี่น้อง โอ้ยเดี๋ยวสีขึ้นมาแล้วพี่
โอ้แม่นบ่
ใส่เมียน
บ่แม่น
เมียน
บ่แม่นหากัน
เอาคือมีหัก
หากันนั่น
โอ้ย
บ่แม่น
พี่น้องเฮ้ยเมื่อหมานอีกแล้วพี่น้อง
มัน
เมื่อหมานเมื่อหมานเมื่อเจ้าอีก เจ้าอีกเจ้าอีก แม่ได้อีกแล้วพี่น้องนั่นอู้ใครเบิ่งนี่เหมือนใครงามพี่น้องเฮ้ย
มือมัน
เคลียร์เคลียร์เคลียร์มาเลย นี่เปิดตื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 ดอุ้ยข้าวข้าจ่าพี่น้องเอ้ย
เอากัน
นี่เอาตัวเอาในมาหาเห็ดก็ครับ เคลียร์เลย
ฝนสิตก
อ๋อใช่ไหมคนมาหาคนข้างคนอย่างคนหาเห็ดนี่ บักสาดเน่าครับ ไปเลย หา มือคาแก่พี่น้องบ่ต้องห่วงเพราะว่ามือบ่ได้ซื้อครับ รุ่นนี้บ่มีเบอร์ขายครับบ่มีเบอร์เทียบห่างคือห่างเลยเอ้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บนั่น พี่คือพี่เลยครับเมื่อรุ่นนี้ ฮะห่อนอย่างน้อยครับพี่น้องอดสาเอาเด้อพี่น้องครับมาสองคนครับพี่น้องมานี่ สาดแห้งซะมาหลายเสีย เฮ้ยเป็นตะมันพี่น้อง เบิ่งเนี่ยอือจืออาจะอยู่เอ้ยไข่ใหญ่ๆครับ
คูรูคีรีก็ว่านะ
ที่
มันก็เจือจะหยังเลย
ใหญ่เลย เอามันใหญ่นะมันใหญ่โพด พูน โอ้พี่น้องพี่น้อง เคลียร์ไปเรื่อยๆครับ มือสแตนเลส ก็ห่วง ฝ่ากระแลมากพ่อฝ่า ผู้หนึ่งก็อยากหาเห็ดพ่อหาเห็ด
โอ้ปลาแหลด
เงี้ย หัวกล้วยเขาใส่เขาขวอยู่ อ๋อนะครับพอท่านใจใส่สองมือยิ้มกับมือ เออนี่มือนี่นี่มือ เอาละครับมือฝ่ามาฝนตกฝ่าสองมือครับมีมือที่สามบักซาดเน่าครับเอา จกลงไปจกลงไปก้าวไปก้าวไป นะ เออ
เดี๋ยวบรรลุนก็เสียวัน
ปุ่นคาดหน่อยมาเถอะมาสูเอาจะเป็นได้เหรอ
ยับไป จะบอกดู
เอาขาดไหมเอาขาดไหมมาดูเอาขาดขวดหยาเข้าไหม
เออมันยังจะไปสักกันหน่อย
เอายังมากไหม ไปเจอเออ มาแม่เอาขาดมา ไปนี่ออกไปสัตว์มันจะขวดหาเห็ดมาเพียงยังไงไป
ไปเรื่อยๆ
ไปเจ๊เอา ลงจับ ไปเฮ้ยหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวนี้แหละบาดเอาลุยต่อ ดอกโม่มาปลูกหรือว่าขักกันยังพี่น้อง นี่เป็นตะเล็ดใจแต่พี่น้องเอ้ยว่าสิเมียบ่ได้ก็ได้เอ้ย ปวดอ่ะโอ้โห
เฮ็ดพอนี่ละมันแซ่บ
สม
ไก่ก็ได้ห้อง
ไปแล้วไปเดี๋ยวฝนตกห้ามห่อแล้วเฮ้ยมีอีกมีอีกพี่น้องมีอีก กัดไปเรื่อยๆครับ เอาไม่หอนแห้งบุ้งให้ดอกน้ำ เก็บ
ก็ฟ้าวเพราะข่อยอยู่
ฝนตกห้ามงัวพี่น้องเอ้ย เขาคว้าแล้วมาแล้วท่านไอ้แก่งมันนี้
ไปไปไป
ไปมาได้อีก ครับพี่น้องครับเมียไปโง่ค่อยเขาคว้าครับมาไหมครับพี่น้อง
เอาซ่อน
หาซ่อนบาเนี่ย
วันนี้ได้ซ่อนมา
ได้ซ่อนได้ซ่อนพี่น้องครับสองไข่ครับนี่
สองไข่ งามงาม
หาไปเรื่อยๆครับ ซ่อนเด้อพี่น้องนี่ดีไข่หนึ่ง
ไป
นี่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 
ไป
นี่เลย
เนี่ย
แมนนั่น
แม่นอยู่ติ
เว้ยหมดเยอะแล้ว
สิแม่นกับแม่นเอ้า
นั่นดี นั่นเห็นบ่
เห็นอยู่แม่นอยู่
หามาอีกหามาอีก ไปเรื่อยๆครับ
ใจเย็นๆบัดนี้
แมน
ว่ากล้วยเขาเรียบร้อยแล้ว
เอา3 ทุ่มหมดแล้วพี่น้องไป
ผมบ่คำตะเวนตกดินบ่เมียได้บัดนี้
สิเมีย ไง
พันพ่อเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ย ว้า
เฮีย วิ่งขาวจากผ้าครับพี่น้อง อุ้ยสนุกเปล่าบาดเนี่ยเอาเก็บเอาเก็บเอา เด็ดเด็ดเลยพี่น้อง ฝุ่นมันยุ่งสิเหรอพี่น้องเฮ็ดพอนางย่างดีครับนี่ หรือว่าเฮ็ดพอภาพยนตร์ครับ
โลละ700-800พุ่นแม่ปุ้ย
ฝุ่นแล้วฝุ่น
ปาดจุ่มหิม
นี่
ใส่
เอาที ให้พี่น้อง
โลละ700-800พุ่นนะแพงคักเด้
นี่เอา
มันหากินยากเนาะ เอ้ย
นี่นี่นี่โอ้ยนี่นี่
แน่นอนเลย โอ้มันน้อยโพด
ที
เออ
หาเรื่อยๆครับ
ไม่ค่ะก็เอา คนตัวลงมามันก็ใหญ่อีกเลยปุ้ย มันก็มีผู้มีหยังหาเนาะ
นี่เจ้
ใช่
พี่
เป็นละไข่หยังเหรอ แล้วบอกไข่
อ้าว
ว่าแต่มันลงมาคักๆพี่โอ้ย
หมากซาด
พอบอกกันพี่เบ้ สู้แท้ๆเว้ย
เนี่ย คักคือดอก นี่เด้
เอามันน้อยโพด เฮ้ยหมองนี่แหม
หามันสุดเปลี่ยน
แต่มันเนาะ
หาครับใจ
ว้ายนั่น โอ้
สั่นแล้วหาอีกหาอีก
นั่นนี่ นี่ได้จ้ะ โต้นี่ละ
นี่เด้
ว้ายมาเบิ่งหม่องนี้
ขาวจากปากอยู่พี่น้องเอ้ย
เป็นชั่วโมงเลย คิดว่าสิมีอีก โอ้ย ซ่อนขวดมัน
กำหนึ่งพี่น้องไข่ไงครับพี่น้อง มาอีกอาทิตย์หน้านี่แจ้มูนี่
แม่น อันนี้กำลัง
มูน้อยก็จะเสื่อมขึ้นมาอีก
อ่อนๆอยู่ ไผโอ้
นั่นน่ะ
มันอยู่เลิก ตอนขิมขึ้นมาเลย
เอาไปอีกพี่น้องเอ้
นี่พอได้อันนี้อ่อนอยู่
ย มาเด้อไปเนี่ยไข่ เอา ใส่อีก
แต่ที่งานเขาก็บ่ได้มาเพราะว่ามาเบิ่งว่ามาซื่อๆแม่น
มา ว่าเสียวมาน้องใหม่แล้วพี่น้อง
ว่าสิเอาหน่อไม้มึงบ่ทันได้หอหน่อไม้อยู่เห็นเขาเจ้าขัวอยู่หั่นหลาย
พระเจ้าครัวอยู่ขันแต่เบิ่มเบิ่มเนี่ย
ก็เลยว่าเอ้าเฮ็ดพอออกกัน
ไปเข้าไปหาเบิ่งกันดิ ฮะเอาเรื่อยๆครับ หยุดเลยพี่เลยคุณนี่แค่นี้ขาวๆนี่ดินี่นะ พูด อ๋อขี้หาเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย คนขวดพวกนี้ขวดมันจะได้แกงเอาละบัน
เห็นบ่ฟัง
ขึ้นมาทางเครื่องมา
ขึ้นอยู่เด้อ อยู่เทิงอยู่หลัง ส่วนมากสิอยู่หลังคนเคียงสิเห็นเคียง
เขียมันไหลลง เบอร์มันคือเขียหน่อยใช่
นั่นว่าแขกก็ใช่ตัว
ต้นไหนพ่ออยู่ มันเป็นหัวหยาไว้
ลงล่างหุ่นไปเจ้า
แม่นเลย
โอ้ขัดแขน
พี่น้อง
ขอจะใคร
สองสามไข่ โอ้นี่เด้ นี่ นี่นี่ นี่นี่
เออ
กำลังพอดีเลยใช่ไหม
แม่น
ขวดไว้อีก ก่อวะ นี่ กองงาวันนี้ไปตะมวนแต่พี่น้องเลย
นี่เด้
ตึมตับตึมตับนี่
น้ำไปนี่ฮะ นี่เด้
ใจ
เห็นเห็นไม่เห็นเลย เปล่าเอา น่ะ
เอาซะค่ะ
<laughs> บ่แม่นมัน ขวดจังสีมันโป่งท้อง
นี่วะ
นักลงหลังกัน
โอ้ยเพิ่นเฮ็ดอันนั้นคือดีแต่อ้ายเพิ่นอันแอปซี่แอปเซอร์มื้อนั้นแหม
อัน โอ้ พี่มาเบิ่งพี่น้องครับหมูอาเราได้เบ้อมีแต่ไข่ใหญ่ๆว่าไข่เป็ดไข่ห่านมาตัวพี่ ป้าดพี่น้องเอ้ยอันนี้คูละที่อันนี้เพิ่นเดินเฮ็ดพอหยังนี่
ขูดแล้วเฮ็ดพอหนังจ้า
ป้ามันแพงเด้นี่ ตัวข่อยไปซื้อโลละ600 700พุ่นนี่นี่
ป้า ดบ่ซื้อกินเด้อคันเราปานนั้น
โอ้ยคือสิว่าจั่งซั่นอยากก็ได้ซื้อแล้ว
แต่ว่าสิขายอยู่ <laughs> บ่ซื้อกิน
เนี่ยคือว่าสิขายอยู่เพิ่นนะ โอ้ยแต่ไข่ใหญ่ๆครับพี่น้องนี่จักบาทอามันขายซ้ำนี่
โอ้ยจักบ่เคยขายไหมล่ะ
เนี่ยคือว่าสิขายอยู่ โอ
บ่ไปซั่น้ล่ะ
เอา
เออ
บ่ไปรอเมื่อกี้กันดาหาได้เติมกัน
แม่นอยู่เป็นซั่น
รอเบิ่งรอเบิ่งคุณ
จังว่า
หาอีกพากันเศร้ามีแห้งห่อนอยู่ซั่นนี่
ฮะบ้านนี้ป้าดแม่นละที่อาบ้านนี้ ป้าดแต่ใครไงพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อพี่น้องผู้ใดบ่เคยเห็นเห็ดขวาไงครับ
พูดน่ะ
นี่หมูนี่เพิ่นหาเบิ่งสิแต่
แม่นเอาส่วนขวดจังซี่ล่ะ
โอ้ซ้อนขวด
ส่วนขวดเบิ่งมันก็พอดีเลย
ห่วยจักเหลียว หันว่าแต่ซิ่งเขาตำหูใส่ละซ้อนนี่ ซ้อนสีใหญ่สีหนาตักใหญ่เต็มๆมาปางกวางยัดบึบเข้าไปเว้ยแบบมันขาดอยู่เด้
โอ้
อ่ะอันนี้เป็นเห็ดพอหนังเด้อพี่น้องครับนี่คุณเราตำพ่มตาก
เห็ดพอหนังเห็ดพอหนังปีละเทีย
ปีละเทียนว่าอ่านบ่
ปีละเทียปีละเทียเห็ดอันนี้ก็ได้
อ่ะ เมื่อเช้าเขาเลี้ยวมากเขาว่าเดี๋ยวบกฮุงมาขายอยู่คนจอดรถเตรียมอยู่ อ่ะหาอยู่หากินพี่น้องก็เลี้ยงธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งครับโอ้ยยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้างหน่อยครับเพื่อเป็นกำลังใจครับ อ่ะอ่านคุณพินเด้อมาเด้อตุกเด้อ มาหาเด้อฟังพี่ ไปได้ยุ่งเตียงไทยฝากเงินให้แม่ทีละแสนสองแสนนะครับเนาะ เปิดละแม่สู้หัวกากาอยู่ฝนตุกเลย อ่ะ เฮ้ยแม่ละทีอ่ะ
พูดไป
ห้วยห้วยห้วยคือห้องแห้งแต่ว่ามันเจ็บท้อง ใส่ใส่ใส่
บาดเมื่อรถ
ป้าดพี่น้องเอ้ยพุ่นอ่ะ
บาดหมดบาดหมด
นี่แหละมัน
นี่
หันบ่บาดก็บ่เห็นเนาะอาเนาะ
ถึกส่วน ถึกส่วนถึกส่วนโอ้ยว่ามันกะดอกอยู่หั่น
อ้าวพุ่นป้าด เอามันเหมือนได้อาเสียดายเพียงนั่น โอ้ยพุ่นได้เฮ้ยกลัวน่ะมือกาแขได้พี่น้อง
<laughs> เอาหมดกัน โอ้ยยันถึกส่วน
ฮะ มันบ่เป็นหยังอาเสือมือก็เจ็บเนาะอาเนาะมือมัน มันมีอะไรเปลี่ยนเด้มัน
เออว่ามันเอาหมดแล้วมันทั้งหมดต้น
นี่พี่น้อง มวยมันตกย่างแล้วมันเพิ่นว่ากาวหมดดอก ฮะขวดไปเรื่อยๆ แต่มันเนาะเนาะไข่กี้งี้กูรูกิลีอยู่
มันจะไข่ไงพอไข่หนึ่งก็คุ้ม
เว้ยส่วนแล้ว
เก็บไปเรื่อยๆ
กูว่าเราได้มัน ถอดสู้ลูกสู้เต่ากินใน3 บาทเด้อพี่น้องน้อยแง่ไร เอาหาไปเรื่อยๆหาได้ตื้มกันจะไข่สองไข่ พี่น้องเอ้ย เอ้ยกาจ๋าอยู่ขาวอากหลากอยู่พี่น้อง เอ้ยหนึ่งไข่ สองไข่ สามไข่
อันนี้เฮ็ดเพาะไฟเด้พี่
สี่ไข่ ห้าไข่หกไข่เจ็ดไข่แปดไข่เก้าไข่10ไข่
เดี๋ยวอย่าเฝ้านับไก่เลยไหม
โอเค เอา
11
โอเค
2
อ๋อ
13ข่อยหยิบขึ้นบ่ทันแล้วอยู่นับหรอว่ากะลา
โอ้มันครับพี่น้อง คุณพอเป็นหมู
อันนี้เฮ็ดเพาะไฟ
เออพอยังเอาโหลดวัตพอ
มันเป็นเห็ดเพาะขนนี่เห็นบ่นี่
เป็นโค้งกันที
ขนจังซี่แล้วมันเดี๋ยวเอาขี้ดินไปแปดโมอยู่
เฮ้ยนั่นละเจ้าได้หลาย หาไปเรื่อยๆครับ ไปอ่ะโอ้ถึงงานตัวพี่น้อง
ใส่หลายเปรียบอยู่ดอก น้อยๆดิ
เอาพี่น้อง เตะงูอยู่
แตก หม้อย่อซะมันหน่อย
แม่นบ่ แม่นบ่บ่แม่น
แม่นอยู่พี่
โอ้ยไข่เดียวโอ้
สองไข่
สองไข่
สามไข่สิ
สามไข่
แม่นบ่นี่แม่น
เอา
สามสี่ไข่ผลเด้ปุ๋ย
เอามานี่
สี่ไข่ พุ่นน่ะพี่มีอีกมีอีก
ใส่ใส่โอ้คุณขาวจากปากอยู่พี่น้อง
พี่
รูปออกรูปออก
ไข่อ่อนๆเลย
อ๋อ
<laughs> อย่าใส่เลย
โอ้ย
ขี้ดิน โอ้ย
พี่น้องมาชมผลงานครับโอ้ มันหลายมันเมื่อยพี่น้องเลย
หาวหันหัน
คน
ฝนตกก็มาอีก
ตัวหลายเติบอยู่พี่น้อง
เดี๋ยวข่อยเอานี่ออก
เอา
คือว่าเปิดไฟนะพี่น้อง
เติบอยู่
ให้สิเห็น ว่าได้หลายอยู่เด้
หลายอยู่
มันกองกันซื่อๆพี่น้องคุณน่ะ หลายอยู่เด้
หลายเติบอยู่
โอ้ยสมมติซื้อ300พุ่นเด้ปุ๋ย
โอ้ย300บ่ได้หลายปานนี้ครับ
เอ้ยที่เฮาซื้อมื้อนั้นแหมอยู่ตลาดน้องมนทาน
อ่ะฝากพี่ฝากน้องบัด กับเมียบ้านนะเฮา
คุณพี่น้องเด้อจ้าที่ติดตามติดชมอิสานบ้านดงน้อยขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ขอบคุณที่มาหาเห็ดเพาะนำกันนี่ แต่ถ้าเมียก็ถือว่าคักแล้วล่ะจ้าเฮียไหลไข่ย่อยพี่น้องเอ
ไว้ได้หลายพร้อม แมน้
ยขอบคุณทุกกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง
คลิปนี้ครับไว้ซ้ำนี้ครับคลิปหน้าครับมาใหม่ครับโชคดีความสุขอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับร่ำรวยสู้ขุสุขคนเด้อพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง